โอเคครับนี่ไฟเริ่มขึ้นมาแล้วครับเห็นไหมครับ ตอนนี้เด็กเริ่มขึ้นมา ดูนะครับว่าจะสว่างขนาดไหนตัวนี้10โวลต์11โวลต์11โวลต์แล้วนะครับ จะปรับไปที่12โวลต์ โอเค 11.8 โวลต์นะครับ ถามว่าสว่างไหมโอ้โห สว่างครับดูดิฮะเหมือนสปอตไลท์ โน่นครับ เห็นไหมครับ12โวลต์นะครับเนี่ยสว่าง ดูชัดๆนี่ไหมฮะโอ้โห นะครับไฟแค่ดวงเดียวครับ สว่างจ้าเลยฮะ นี่12โวลต์นะครับผม เป็นสปอตไลท์ได้เลย <laughs> ประหยัดไฟบ้านอีกนะฮะ โอเคครับถ้าตัวไหนสนใจก็ทักมา ดีครับ